นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมนั้นบังเกิดขึ้นกับญาติโยมเราทุกคนทุกท่าน ก็ถือว่าสำหรับค่ำคืนนี้นะ ได้ครบรอบของกิจกรรมในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นสำหรับปีนี้กิจกรรมแต่ละพื้นที่อาจจะไม่ค่อยมีความชัดเจนนะ เนื่องจากว่าเราได้ยินได้ข่าวเรื่องของโจรภัยนะที่เกิดขึ้นมานะ ฉะนั้นกิจกรรมต่างๆ การกระทำนะก็จะไม่ค่อยเป็นไปให้เกิดความตื่นตัวในการกระทำ ฉะนั้นหมายความว่าเราก็ทำไปตามวิถีที่เราเคยทำ จะตื่นหรือไม่ตื่นเราก็ทำตามภาษาเรานะ อาจจะน้อยบ้างมากบ้าง หมายความว่าในการมีส่วนร่วมในการกระทำในการปฏิบัติ ก็ถือว่าเราได้กระทำเพื่อให้เป็นความรู้สึกว่าเป็นพุทธบูชา หมายว่าเมื่อถึงวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เราทั้งหลายได้ทำความรู้สึกร่วมกันในการมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่ภาคเช้านะ หมายว่าภาคเช้าก็ถือว่าเราได้ทำในตามปกติอยู่ ก็คือการสวดมนต์ถวายสังฆทาน หมายความว่านี่คือส่วนที่เราได้กระทำตามปกติ ส่วนภาคกลางคืนเราก็ได้มาสวดมนต์ หมายว่าการทำวัตรเย็น เป็นการสวดสาธยายพระสูตรแต่ละบท กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ก็หมายความว่านี่คือในส่วนที่เราได้ทำให้เกิดสาระประโยชน์นะ เป็นการรักษาจิตรักษาใจของเรา ถึงหมายว่าการที่เราได้สวดมนต์ภาวนาทำอยู่บ่อยๆนะ ก็ถือว่าเบื้องต้นเราได้ใช้คำว่าเป็นการชำระใจของเรานะ หมายว่าเราได้ชำระใจของเราให้มีความเบาให้มีความสะอาดเกิดขึ้นมา เบื้องต้นใช้คำว่าเราก็มีศีลเป็นการชำระแล้ว เรามาสวดมนต์ภาวนาก็ได้เพื่อความชำระใจของเราเข้าไปแล้ว หมายความว่าเบื้องต้นเราได้มีการฝึกที่ได้ชำระใจของเราให้มีความเบาให้มีความสะอาดเกิดขึ้นมา หรือว่าธรรมที่เราได้ประพฤติธรรมที่เราได้ปฏิบัติสิ่งที่เรากระทำอย่างดีงามนะ เรื่องของทานศีลภาวนาต่างๆ นั่นก็เป็นการชำระใจของเราอยู่แล้ว หมายความว่าเราได้ฝึกที่ได้ชำระใจของเราให้มีความสะอาดให้มีความเบาให้เกิดขึ้นมา เป็นประโยชน์สำหรับเรา นะหมายความว่านี่ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นในการประพฤติในการปฏิบัติสำหรับเรา ฉะนั้นหมายความว่าด้วยความรู้สึก ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เราได้ทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นมานะพอถึงวันสำคัญเราได้ประพฤติเราได้ปฏิบัติแล้ว หมายความว่านี่คือในส่วนที่เราได้กระทำ ฉะนั้นในส่วนของวันนี้นะหมายความว่าเป็นวันวิสาขบูชาที่เราเอง นะเราได้กระทำแต่ว่าในส่วน ที่สำคัญขึ้นเพิ่มขึ้นไปก็คือเป็นการยอมรับ ของชาวโลกแต่ว่าเป็นการยอมรับของชาวโลกที่ให้ความสำคัญว่าเป็นวันวิสาขโลกหมายความว่านี่คือการยอมรับของชาวโลกเนื่องจากว่าหลักการแนวทางปฏิบัติสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนได้เป็นไป เพื่อความสันติสุขนะก็หมายความว่าสิ่งที่พระองค์ได้แนะนำสิ่งที่พระองค์ได้สั่งสอนเป็นไปเพื่อความสันติสุขของชาวโลก นะว่าหลักคำสอนทั้งหมดของพระองค์ไม่ได้เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน ไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลายผู้คนอื่น นะหมายว่านี่คือส่วนที่ของการในการยอมรับของชาวโลกนะฉะนั้นหมายว่าเป็นวันที่ชาวโลกได้ให้การยอมรับเป็นที่ประกาศหมายความว่าพอประกาศปีนี้ก็ถือว่าการจัดกิจกรรมนะในวันสำคัญส่งเสริมวิสาขโลกสำหรับชาวพุทธเรานะก็ไปจัดประเทศเวียดนามนะหมายว่าไปจัดที่ประเทศเวียดนามปีนี้เวียดนามก็เป็นเจ้าภาพ แต่ว่าวันสำคัญสากลโลกหมายว่าไปจัดที่ประเทศเวียดนาม ในส่วนของเรานะเราก็ได้ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ นะในวิธีการต่างๆนะเพื่อให้เกิดกำลังจิตให้เกิดกำลังใจ นะในการที่จะได้ทำหน้าที่ร่วมกัน นะฉะนั้นหมายความว่าในส่วนสำคัญนะหมายว่าในส่วนสำคัญสำหรับเราถ้าเราได้พิจารณาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลาง ก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่พระองค์ประสูติตรัสรู้ และก็ปรินิพพานนะหมายว่านี่คือในส่วนที่เราก็ต้องพิจารณาให้ได้ให้เห็นคุณค่า นะหมายว่าเบื้องต้นในการประสูติของพระองค์ ก็หมายว่าเป็นการได้แสดง ความชัดเจนนะในเรื่องของการกล่าววาจาว่าเราเป็นผู้เลิศเราเป็นผู้เจริญที่สุดเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดนะเรียกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรานี่เรียกว่าเป็นเรื่องของอภิสวาจาวาจาที่มีความอาถรรพ์ในการเปล่งออกมานะหมายว่าเป็นวาจาที่พระองค์ได้เปล่งออกมาครั้งแรกได้กล่าวครั้งแรก นะหมายความว่านี่คือในส่วนที่เราได้เห็น พระองค์มีความปรารถนามีความมุ่งมั่น นะหมายว่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นมีความปรารถนา ในการประพฤติในการปฏิบัติ นะว่าเมื่อ ถือว่าให้ทำหน้าที่นะเรียกว่าเป็นการทำมีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจน นะนี่คือในส่วนของพระองค์ นะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็น สาวกของพระองค์ก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเดินตามแนวทาง นะหมายว่าพยายามที่จะเดินตามแนวทางรูปแบบที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้สำหรับเราในฐานะที่เป็นสาวกของพระองค์ นะฉะนั้นนี่คือในส่วนหนึ่งที่เรามองเห็น ว่าความอาถรรพ์ของพระองค์ที่ได้เปล่งวาจาออกมานะโดยอาศัยไรโดยอาศัยความบำเพ็ญบารมีมาก่อน นะไม่ว่าจะไม่บำเพ็ญบารมีมาก่อนก็ไม่สามารถที่จะกระทำในสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ว่าไม่สามารถที่จะพูดไม่สามารถที่จะแสดงความชัดเจน นะในกิริยาอาการในการประสูติของพระองค์เพราะโดยอาศัยบารมีความเป็นโพธิสัตว์ที่ได้สั่งสมมา ฉะนั้นไม่ว่าการเดินการประกาศการกล่าวเหล่านั้น เป็นเรื่องของบารมีธรรม นะเราคนธรรมดาเราไปเทียบพระองค์ไม่ได้เราบอกมันทำไม่ได้เกิดมาเดินไม่ได้เกิดมาพูดไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ได้มีบารมีที่เกิดขึ้นมาจริง นะฉะนั้นเมื่อเราเอากิเลสของเราไปเทียบกับพระองค์มันไม่ได้ นะเพราะว่าการเป็นโพธิสัตว์มันเป็นความสามารถเป็นบารมีธรรมที่ได้สั่งสมมาก่อน นะเรียกว่าเป็นการสั่งสมบารมีจึงได้มีความสามารถที่เกิดขึ้นมาของพระองค์ในการเดินในการเปล่งวาจานะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของบารมีธรรมในการสั่งสมมานะฉะนั้นถ้าว่าเรามาเทียบเรามาเล่มา มองตามความเป็นมนุษย์มนุษย์มันธรรมดามันต้องเดินไม่ได้ เกิดแล้วที่แล้งตายคืน นะนี่คือมนุษย์ธรรมดาแต่สิ่งที่พระองค์ทำเพราะนั้นคือบารมีธรรมของพระองค์ที่ได้สั่งสมมาก่อน นะหมายว่าเป็นการสั่งสมบารมีมาจึงสามารถ มี ความพิเศษเกิดขึ้นมาได้ นะดังนั้นคือเราเทียบโดยหลักธรรม นะหมายความว่าต้องอาศัยความเป็นบารมีในการสั่งสมมาก่อน จึงมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพระองค์ได้ นะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีความสามารถในนี้เราก็ต้องสั่งสมบารมี นะเราอย่าเอาความเป็นกิเลสของเรามาจับว่ามนุษย์ธรรมดามันทำไม่ได้ถูกเพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดา นะไม่สามารถที่จะเดินไม่สามารถที่จะพูดได้ นะไม่ว่าเกิดมาต้องครบตามระยะเวลา นะนั่นคือโดยมนุษย์ธรรมดา นะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้นะแบบว่าเรามองเห็นว่านั่นคือเป็นเรื่องของบารมีธรรมที่พระองค์ได้สั่งสมมาก่อน เรียกว่าเป็นการได้สั่งสมบารมีได้ฝึกมาแล้วได้ทำมาก่อนจึงได้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อพระองค์ประสูติแล้วนะอย่างที่บอกว่า มีความสามารถเฉพาะด้านนะก็คือว่าความเฉพาะพิเศษของพระองค์เนี่ย เมื่อพระองค์ได้ เข้ามาสู่ในการประพฤติในการปฏิบัติ นะหมายความว่าในการศึกษาเรียนรู้ นะเพื่อจะได้บรรลุก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามแล้ว นะอาศัยความเพียรพยายามในการลองผิดลองถูกจนใช้เวลาถึง6 ปีกว่าจะได้ตรัสรู้ นะหมายว่าใช้เวลาถึง6 ปีกว่าจะได้ตรัสรู้ก็อาศัยแต่นั้นหมายความว่า35นะพรรษาที่35ก็ว่ามีอายุ35 ปีพระองค์ได้ตรัสรู้ นะหมายว่านี่คือในส่วนบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาก่อน นะหมายว่าอาศัยบารมีในการทำ นะจากนั้นเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะหมายว่าเราเป็นโอกาสดีที่ได้มองเห็นได้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะศึกษาแนวทางนักปฏิบัติของพระองค์นะเรียกว่าพระองค์ได้เป็นต้นแบบได้เป็นแบบอย่าง จากนั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้นะก็สามารถที่นำหลักคำสอนที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ที่เราใช้คำว่าที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เลิศประเสริฐที่สุดก็โดยอาศัยเหล่านี้ นะหมายว่าอาศัยหลักในการประพฤติในการปฏิบัติ ที่มีความสมบูรณ์พร้อม จึงเป็นผู้ประเสริฐฉะนั้นวันที่ตรัสรู้วันวิสาขบูชา นะเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงถึงความเป็นอิสรภาพ นะฉะนั้นหมายว่าการตรัสรู้ของพระองค์ นะเป็นวันประกาศอิสรภาพ นะอิสรภาพจากอะไร จากกิเลสนะวันนี้เป็นวันประกาศอิสรภาพ นะแต่ว่าของเราแต่ก่อนก็คือวันเลิกทาสของวันใดวันปิยะใช่ไหม ประกาศอิสระตรงนั้นนะหมายว่าคือเลิกจากการเป็นทาส แต่สำหรับเราชาวพุทธก็มองว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันที่ประกาศอิสรภาพ นะเพราะพระองค์ได้ตรัสรู้อยู่เหนือกิเลสแล้ว นะหมายว่าอยู่เหนือกิเลสมีความเป็นอิสรภาพจากการถูกกิเลสที่จะมาเบียดเบียนทำลายพระองค์ได้ ฉะนั้นเราก็ถือว่าเราได้มา สู่ความ ประพฤติปฏิบัติเพื่อประกาศอิสรภาพให้กับตัวเองบ้าง นะหมายว่าประกาศอิสรภาพให้กับตัวเอง อาจเป็นขณะหนึ่งก็ได้ เป็นชั่วขณะเราก็เป็นอิสรภาพได้ชั่วขณะหนึ่งขณะที่เรามีความสงบขณะที่เราได้สวดมนต์ภาวนาฉะนั้นในขณะนั้นแหละเราก็เป็นอิสรภาพสำหรับเราเลย นะหมายความว่าเป็นชั่วขณะหนึ่งขณะที่เราได้สั่งสมได้เกิดความดีเกิดขึ้นมาได้มีความสงบ นะเราก็ได้ชั่วขณะหนึ่ง นะเราเอาและเราเก็บไปเรื่อยๆก่อน นะเราเก็บไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะหมายว่าเป็นการประกาศอิสรภาพให้กับตัวเอง นะหมายว่านี่ ในส่วนที่เราพึงตระหนักร่วมกันนะถือว่าการตรัสรู้ของพระองค์การประสูติของพระองค์นะเป็นไปเพื่ออิสรภาพสำหรับเรานะให้เราได้มีอิสรภาพอยู่อย่างมีความสุขสงบเย็น ในที่สุดเมื่อพระองค์ได้กระทำหน้าที่นะเมื่อได้ตรัสรู้แล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ สั่งสอนธรรมนะก็ใช้เวลาถึง45 พรรษา นะหมายว่าใช้เวลาถึง45 พรรษาจน ดับขันธปรินิพพานหมายว่าสิ้นสุดภารกิจหน้าที่ของพระองค์ นะฉะนั้นการประสูติ การตรัสรู้การทำหน้าที่ของพระองค์นะจากพระวาจาที่ว่าเราเป็นผู้เลิศเราเป็นผู้ เจริญที่สุดเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดนะตามเจตนาปรารภ นะที่พระองค์ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ก็ถือว่าเป็นความสมบูรณ์พร้อม นะเรียกว่าเป็นความสมบูรณ์พร้อม ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะก็ถือว่าเราได้มีพระองค์ได้เป็นต้นแบบได้เป็นแบบอย่างให้เป็นกำลังจิตให้เป็นกำลังใจให้ได้ นะหมายว่าเราในการทำหน้าที่ของเรา นะหมายความว่าเราได้ทำหน้าที่แล้วเราจะเห็นว่าพระองค์ได้มีความ มีปัญญานะเรียกว่าพระองค์มีปัญญาธิคุณในการที่สั่งสอนให้เรานะเรียกว่าได้เป็นแนวทางหลักคำสอนในการประพฤติในการปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์นะเรียกว่านั่นคือปัญญาความสามารถของพระองค์ นะเมื่อพระองค์มีปัญญาความสามารถเหล่านี้แล้วนะพระองค์ก็ได้มีความเมตตานะกรุณา ต่อสรรพสัตว์นะหมายความว่ามีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในการที่จะสั่งสอนธรรมนะเผยแผ่ธรรม ประกาศธรรมให้เกิดขึ้นมา โดยอาศัยความเมตตากรุณาของพระองค์ นะได้เป็นที่ประจักษ์อยู่ ด้วยความบริสุทธิ์นะเรียกว่าการทำหน้าที่ของพระองค์ไม่ได้หวังอะไรจากเราในฐานะที่เป็นสาวกของพระองค์นะเรียกว่าพระองค์มีความบริสุทธิ์มีความสะอาดที่เกิดขึ้นมานั่นคือเกียรติคุณของพระองค์นะคุณของพระองค์ที่ได้ปรากฏอยู่ นะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะเราก็ถือว่าเราได้มาประกาศเกียรติคุณยกย่อง นะคุณของพระพุทธเจ้าของเรา นะหมายความว่าพอถึงวันสำคัญเราร่วมกันมากระทำหน้าที่ตามโอกาสตาม กิจที่เราสามารถพึงกระทำได้นะเรียกว่าเราได้กระทำ ตามกำลังโอกาสที่เรากระทำอยู่เลยนะเรียกว่านี่แหละถือว่าเราได้รักษาได้สืบสานปณิธานในวิถีความเป็นชาวพุทธของเรานะหมายความว่าเราก็ถือว่าได้ร่วมกันขับเคลื่อน นะกิจกรรม รักษาเอาไว้ให้ได้หมายความพอถึงวันสำคัญ เราก็พยายามที่จัดสรรเวลาแบ่งปันเวลาให้กับตนเอง นะ เรียกว่าให้เวลากับตนเองในการที่จะได้เข้ามาสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา อาจารย์นั้นก็ถือว่าในวันวิสาขบูชาก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้มารวมระลึกนึกถึงเกียรติคุณหรือประกาศเกียรติคุณขององค์พระศาสดาของเรา นะเรียกว่าเราได้มองพระองค์ได้เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้ได้ นะเรียกว่าเราพยายามในฐานะที่เป็น มนุษย์แล้วนะเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะเราฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องที่ยากแล้วเราก็ทำความยากนี้ให้ได้ให้สำเร็จนะเรียกว่าให้มีความประเสริฐเพิ่มยิ่งขึ้นไปแล้ว นะตามที่ว่า เราพยายาม ตั้งอกตั้งใจนะเรียกว่าตั้งอกตั้งใจกระทำหน้าที่ฝึกฝนพัฒนาตนนะเรียกว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธแล้วนะเราก็อย่าไปยอม ใช้คำว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ นะใช้คำว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ โดยอาศัยในศาสนาธรรมของพระองค์ให้ได้ ได้ศึกษาได้ค้นคว้า นะหมายว่าเราได้ศึกษาได้ค้นคว้าแล้วสุดท้ายต้องนำมาใช้ให้ได้ นะคือมีความรู้ ต้องคู่กับการปฏิบัตินะรู้แล้วต้องนำมาด้วย นะมาประพฤติมาใช้ให้เกิดคุณค่าให้ได้ นะแต่ว่าความรู้อยู่ในตำราก็ไม่มีประโยชน์ที่บอกว่าบางที นะฉะนั้นหมายความว่านี่คือในส่วนของเรา นะเราได้ทำหน้าที่ร่วมกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะในการประกาศศาสนาธรรมเอาไว้ให้ได้ นะฉะนั้นก็ถือว่าในฐานะที่เรา ได้ทำหน้าที่ร่วมกันนะฉะนั้นปีนี้อาจจะ กำลัง นะในการกระทำนะอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนทุกๆปีแต่ก็ถือว่าเราก็ได้พยายามช่วยกันตามโอกาสที่พึงกระทำนะในกิจกรรมของวันสำคัญของเรา นะก็ถือว่านี่คือในส่วนของเรานะที่เราพึงได้รักษา แต่ก็ถือในส่วนสำคัญที่เพิ่มขึ้นมานะวันนี้ก็ถือว่าผู้ที่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหานะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อปัญญาก็ถือว่าเป็นวัน เกิดของท่านนะฉะนั้นในส่วนของผู้ที่เคยความ ผ่านความเป็นธรรมทายาท นะในแต่ละพื้นที่เขาก็มีกิจกรรมที่มีการปรารภนะในการกระทำปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชานะเรียกว่าเป็นการทำความดีบูชาคุณความดีในของหลวงพ่อปัญญาฉะนั้น วัดนาม่วงเราก็ถือว่าได้รับโอกาสนะในการที่พัฒนานะหมายความว่าการที่ได้มีการพัฒนาในการขับเคลื่อนของวัดก็อาศัยปณิธานนะความ ตั้งปณิธานของหลวงพ่อในส่วนหนึ่งนะ ในการขับเคลื่อนในการกระทำหน้าที่ประกาศธรรม นะไม่ว่าในการประกาศธรรมก็ถือว่าได้มีวัด ชลประทานในยุคนั้น นะได้เป็นศูนย์กลางในการฝึกพระ นะในการอบรมพระ นะในการเผยแผ่ธรรม นะฉะนั้นก็ถือว่าหลวงพ่อได้เป็นต้นแบบได้เป็นแบบอย่าง นะให้กับ ชุมชนต่างๆฉะนั้นเราก็ถือว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะวัดนาม่วงก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์ นะจากการทำหน้าที่ของหลวงพ่อ นะในการสั่งสอน นะฉะนั้นหมายความว่าความเป็นธรรมทายาท นะที่หลวงพ่อพยายาม สร้างเอาไว้นะเราอยู่ในความเป็นภิกษุก็ได้ทำหน้าที่ของผู้ที่เป็นภิกษุ ผู้ที่สึกออกไปก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นอุบาสกอุบาสก นะเรียกว่าทำหน้าที่ตามบทบาท เราชาวนาม่วงก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับอานิสงส์ ในการทำหน้าที่ฉะนั้นในฐานะความเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราก็ได้ทำหน้าที่ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ตั้งอยู่ในความเป็นธรรมทายาทเช่นเดียวกัน หมายความว่าเราในฐานะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ถือว่าเป็นธรรมทายาท ในส่วนหนึ่งหมายว่าในส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะฉะนั้นก็ถือว่า วันนี้นะถือว่ามีความสำคัญ เพิ่มสำหรับเรานะเรียกว่าเราได้ทำหน้าที่ ประกาศธรรม ในส่วนที่ พระพุทธองค์ได้ทรงวางเอาไว้ให้เรา โดยมีหลวงพ่อปัญญาพยายามขับเคลื่อน นะไม่ใช่คำว่าขับเคลื่อน สร้างพระให้มีความตระหนัก นะในการทำหน้าที่ นะเผยแผ่ประกาศธรรมเอาไว้ นะฉะนั้นไม่ว่าแนวทางต่างๆของวัดนาม่วง นะเราพยายามที่ ตั้งไว้ในอุดมการณ์นะอย่างน้อยที่สุดก็คือหนึ่งที่บอกใจก็ว่าเราพยายาม ชำระใจให้มีความสะอาดไม่ว่าเราชาวพุทธพยายามที่ฝึกฝนพัฒนาตนโดยการดูแลตนเองก่อน นะใจก็ว่าชำระใจให้สะอาด สร้างอาวาสไม่ว่าที่อยู่ให้มีความรื่นรม นะไม่ว่าสร้างอาวาสที่อยู่ให้มีความรื่นรม พัฒนาสังคมให้สงบก็แปลว่าในส่วนที่เราจะพึงช่วยเหลือเกื้อกูลสถานที่ต่างๆนะสังคมต่างๆนะให้มีความ พัฒนาดีขึ้นให้มีความสงบให้ตั้งอยู่ในความถูกต้อง หมายความว่าเราก็พยายามที่จะช่วยกันในการขับเคลื่อน ชุมชนต่างๆนะ ให้มีความ ชัดเจนเพิ่มขึ้นในความเป็นวิถีของชาวพุทธนะหมายความว่าเราพยายามช่วยกันแต่เบื้องต้นบอกเลยก็คือต้องมองที่เราแต่ก็ทำออกไป หมายความว่ามองที่เราก็คือมองที่ตัวเองก่อนทำที่เราแล้ว เมื่อเราได้ทำฝึกฝนพัฒนาตนเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายออกไปนะช่วยพัฒนาสังคม แต่สุดท้ายก็คือ เคารพพระรัตนตรัยฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นะที่ถึงสูงสุดของเรา นะหมายว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเรามีที่พึ่งอันสูงสุดคือพระรัตนตรัย ฉะนั้นความเคารพ ความยำเกรงที่เราพึงปฏิบัติ ต่อพระรัตนตรัยเราก็ต้องให้เพิ่มมากขึ้น นะหมายว่ากายวาจาของเรา นะในการปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยเราก็ต้องมีความเคารพยำเกรงให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ฉะนั้นหมายความว่าในส่วนที่เราพึงกระทำ นะหมายว่าในส่วนที่เราพึงกระทำในปฏิบัติให้เกิดคุณค่าให้ได้ นะหมายว่าในฐานะวันนี้ นะถือว่าประจวบสองอย่างนะในส่วนที่เป็นวันสำคัญ สำหรับเราคือวันวิสาขบูชาแต่ก็เป็นวันเกิดของหลวงพ่อปัญญาแม้ว่าท่านจะ มรณภาพไปแล้วก็ตามแต่เกียรติคุณความดีของท่านก็เป็นที่ประจักษ์ สำหรับชุมชนของเราอยู่ ได้ผ่านความเป็นธรรมทายาทของพระที่ได้ไปฝึกฝนพัฒนาตนแล้วนะในส่วนที่เราได้อานิสงส์ของวัด นี่ก็ถือว่าอาศัยธรรมนะเรียกว่าอาศัยธรรม ให้มันเกิดขึ้นมาเรา ก็เช่นเดียวกันนะว่าเราก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องช่วยกันที่จะรักษาธรรมเอาไว้ให้ได้ นะเอาละวันนี้ก็ขอ อนุโมทนากับญาติโยมเราทุกคนทุกท่านนะที่ได้ทำหน้าที่ตามพิธีการเป็นชาวพุทธฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้โดยอนุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็บุญกุศลที่เราเองได้ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญมาก็ขออำนวยพรเราทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ และตั้งมั่นในสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเทอญ
สาธุ